เด็ดหัวเสี่ยปาน ขาใหญ่ชะอำกับน้องสองศพ ขาโต๊ะสนุก เส้นสันดานนักเลง ยิงถล่มขาใหญ่เมืองเพชร พร้อมน้องชายตายคาโต๊ะสนุก สิบตำรวจตรีโรงพักชะอำก่อคดีสถานวงการเจ้าพ่อ บุกเดี่ยว ยิงเสี่ยปาน ขาใหญ่เมืองเพชร ตายพร้อมน้องชายในโต๊ะสนุก ก่อนเดินยืดอกเข้ามอบตัวสู้คดีอย่างไม่สะทกสถาน ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเบื้องต้นสอบพบประเด็นเป็นการสาวคิวมาถูกก่อนแซวหาเรื่องถูกตำรวจใจร้อนชักปืนขนาดเก้ามมจ่อยิงกระบาลตายคาที่น้องชายเห็นพี่ถูกยิงช่วยไม้สนุกเข้าช่วยซวยอีกรายแถมลูกหลงทูตมรณะพลาดไปถูกพักพวกคนดังอำเภอชะอำเจ็บสาหัสไปอีกสองรายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรียืนยันห้ามประกันตัวเด็ดขาดเหตุการณ์สิบตำรวจตรีตำรวจลูกแถวสภ.อำเภอชะอำก่อเหตุสยองบุกยิงดับพี่น้องหงทองขาใหญ่แห่งอำเภอชะอำตายสองศพซ้อนคาโต๊ะสนุกและลูกกระสุนลงไปถูกพักพวกขาใหญ่บาดเจ็บอีกสองคนเหตุการณ์นี้เปิดเผยขึ้นเมื่อเวลาเที่ยงคืนสี่สิบนาทีของวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดร้อยตำรวจเอกสอนศิลป์วิเชียรศรีร้อยเวรสภ.อำเภอชะอำรับแจ้งเหตุยิงกันตายที่โต๊ะสนุกคลาสสิกเลขที่เจ็ดซอยเกิดทรัพย์ตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้วเดินทางพร้อมด้วยพันตำรวจเอกชวลิตไพลีผู้กำกับการสภ.อำเภอชะอำพันตำรวจโทสาชายโยกเหล็กพันตำรวจโทบุญธรรมวรรณรัตน์พันตำรวจโทนัทแท่นวิทยานนท์สารวัตรสอบสวนพันตำรวจตรีปรีชารอดคงที่สารวัตรปราบปรามและกำลังเจ้าหน้าที่อีกจำนวนหนึ่งมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานรุดไปที่เกิดเหตุภายในห้อง วี ไอ พี ของโต๊ะสนุกเกอร์ดังกล่าวสภาพข้าวของกระจัดกระจายเจ้าหน้าที่พบศพนายดำริหรือปานหงทองอายุสี่สิบเอ็ดปีและนายมงคลหงทองอายุสามสิบแปดปีสองคนพี่น้องอยู่บ้านเลขที่สองตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างโต๊ะสนุกโดยนายปานถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมกระสุนเข้าที่กกหูขวาทะลุเบ้าตาซ้ายส่วนนายมงคลถูกยิงด้วยอาวุธปืนชนิดเดียวกันจนพรุนไปทั้งร่างนอกจากนี้ยังมีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชะอำแล้วแล้วส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีจำนวนสองคนทราบชื่อภายหลังคือนายอมาตย์หรือปลาแสงกำดัดอายุสามสิบปีถูกยิงที่สะโพกซ้ายกระสุนฝังในกับนายบรรพตยิ้มแย้มอายุยี่สิบเจ็ดปีถูกยิงที่แขนสองข้างและกรามซ้ายกระสุนฝังใน ทั้งสองคนเป็นคนในหมู่บ้านชะอำตรวจสอบพบฟันกรามของผู้ได้รับบาดเจ็บตกอยู่บนพื้นสองซี่บนโต๊ะข้างโซฟามีกองไพ่คราบเลือดและปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่จำนวนสิบปลอกพร้อมหัวกระสุนปืนสามหัวจึงเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายปานและนางสาวอุไรศรีสมบัติอายุ ยี่สิบสาม ปีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยกันพร้อมด้วยนายมงคลน้องชายและพรรคพวกเกือบสิบคนในจำนวนนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.อำเภอชะอำปนอยู่ด้วยสี่คนและได้เปิดห้อง วี ไอ พี เล่นสนุกและตั้งวงเล่นไพ่สามกองโดยภายในโต๊ะสนุกไม่มีลูกค้าคนอื่นๆนอกจากพรรคพวกของนายปานที่พากันเดินเข้าออกขณะที่นายปานกำลังโน้มตัวแทงสนุกและไม่ทันระวังตัวโดยไม่มีใครคาดคิดได้มีชายอายุ ยี่สิบ ปีเศษเดินเข้ามาประชิดตัวนายปานแล้วชักอาวุธปืนจ่อยิงนายปานชนิดเผาขนกระสุนเข้าที่กกหูด้านขวาทะลุเบ้าตาด้านซ้ายจากแรงกระสุนทำให้นายปานล้มลงจมกองเลือดสิ้นใจตายคาที่นายมงคลน้องชายและพรรคพวกของนายปานที่นั่งอยู่อีกมุมหนึ่งของโต๊ะสนุกเห็นนายปานถูกยิงจึงกรูเข้ามาเพื่อจะช่วยแต่มือปืนได้หันปากกระบอกปืนยิงรัวใส่นายมงคลและพรรคพวกอย่างไม่นับทำให้นายมงคลล้มลงจมกองเลือดสิ้นใจตายและพรรคพวกได้รับบาดเจ็บอีกสองคนหลังเกิดเหตุได้มีพลเมืองหามส่งโรงพยาบาลชะอำและส่งต่อโรงพยาบาลพระจอมเกล้านางอุไรศรีสมบัติภรรยาของนายปานซึ่งเป็นคนบ้านเดิมอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูได้เปิดเผยว่าได้อยู่กินกับนายปานมาประมาณสามปีโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยกันช่วงเย็นก่อนวันเกิดเหตุนายปานได้พาตนและพรรคพวกออกไปกินข้าวและพากันไปเล่นสนุกเล่นไพ่สามกองในกลุ่มผู้เล่นสนุกอยู่นั้นได้เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบของสภ.อำเภอชะอำปนอยู่ด้วยประมาณ สามถึงสี่ คนและเห็นสิบตำรวจตรีวันชนะหรือเป็ดชาติน้ำเพชรอายุประมาณ ยี่สิบ ปีเศษเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.อำเภอชะอำและทำหน้าที่ผู้ดูแลโต๊ะสนุกคลาสสิกที่เล่นกันอยู่ด้วยสิบตำรวจตรีวันชนะได้เดินเข้ามาสังเกตการได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เดินออกไปและเดินกลับเข้ามาเห็นนายปานกำลังก้มหน้าจ่อคิวแทงสนุกอยู่สิ่งที่ไม่คาดฝันคือสิบตำรวจตรีวันชนะชักอาวุธปืนขนาดเก้ามมจ่อยิงนายปานล้มคว่ำและยิงนายมงคลกับพรรคพวกจากนั้นได้วิ่งออกไปจากห้องนางอุไรเล่าต่ออีกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบที่อยู่ในโต๊ะสนุกไม่มีใครทำอะไรนอกจากยืนอยู่ในอาการตกใจกันหมดก็ขอให้เจ้าหน้าที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลคดีนี้ให้ความเป็นธรรมกับสามีและน้องสามีที่ถูกยิงตายในครั้งนี้ด้วยนางอุไลกล่าวด้วยน้ำตานองหน้า ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าเป้าหมายสังหารของมือปืนรายนี้น่าจะเป็นนายปานและนายมงคลสองพี่น้องส่วนอีกสองคนที่ได้รับบาดเจ็บนั้นคงจะโดนลูกหลงโดยสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องโกรธแค้นส่วนตัวเนื่องจากผู้ตายทั้งสองมีประวัติโชคโชนและมักมีปัญหาก่อเหตุวิวาทกับผู้อื่นอยู่เป็นประจำจนมีศัตรูรอบข้างมากมายและเป็นที่รู้จักดีของคนในอำเภอชะอำโดยก่อนหน้านั้นนายมงคลเคยถูกตำรวจชะอำจับข้อหาบุกรุกทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วนายปานผู้เป็นพี่ชายเกิดความไม่พอใจที่ตำรวจไม่อนุญาตให้ประกันตัวเนื่องจากตำรวจเห็นว่าชอบทำตัวเป็นอันธพาลข่มขู่ผู้อื่นนายปานจึงพาพรรคพวกและญาติพี่น้องมาประท้วงขับไล่ผู้กำกับการสภ.อำเภอชะอำในสมัยนั้นจนเป็นข่าวฮือฮามาแล้วนอกจากนี้นายปานเคยตกเป็นเป้าหมายว่าร่วมกันฆ่านายอเนกพรสมบุญสิรินายกเทศมนตรีตำบลชะอำแต่นายปานได้ยืนยันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและล่าสุดก่อนเกิดเหตุเพียงวันเดียวทั้งสองพี่น้องก็ได้ก่อเหตุวิวาทกับพวกที่เล่นสนุกด้วยกันอีกโดยนายปานได้ใช้ไม้คิวแทงสนุกตีหัวนายบุญนำสุขเกษมซึ่งเป็นคนในเขตตำบลชะอำได้รับบาดเจ็บนายบุญนำได้แจ้งความเอาเรื่องกับนายปานและเจ้าหน้าที่ได้ปรับนายปานข้อหาทำร้ายร่างกายต่อมาเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สี่ มิถุนายนสิบตำรวจตรีวันชนะซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาได้เข้ามอบตัวต่อพันตำรวจเอกชวลิตไพลีผู้กำกับการสภ.อำเภอชะอำได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาโดยจะขอให้การในชั้นศาลซึ่งในเรื่องนี้พันตำรวจเอกชวลิตได้กล่าวว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างเป็นธรรมขณะนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเชิญตัวนางอุไรเมียสาวของนายปานเพื่อให้มาชี้ตัวผู้ต้องหาแต่ทราบว่านางอุไรไม่อยู่บ้านก็คงต้องรอส่วนทางด้านสิบตำรวจตรีวันชนะนั้นขณะนี้ได้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.อำเภอชะอำซึ่งจากการตรวจสอบประวัติทราบว่าเป็นคนเฉยๆค่อนข้างเรียบร้อยและรู้จักกับนายปานดีแต่ระยะหลังทราบว่าถูกนายปานรังแกบ่อยๆอย่างไรก็ตามพลตำรวจตรีหม่อมหลวงจิรพันธ์กิดากรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีห้ามประกันตัวเด็ดขาดพันตำรวจโทสมชายหยกเล็กรองผู้กำกับการสภ.อำเภอชะอำได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่านายปานและนายมงคลผู้ตายไม่ค่อยเรียบร้อยนักหลายปีที่ผ่านมาสมัยที่ตนเป็นสารวัตรปราบปรามอยู่ที่นี่ก็ทราบว่าทั้งสองชอบก่อเรื่องอยู่เป็นประจำจนชาวบ้านเอือมระอาซึ่งเมื่อเย็นวานนี้ตนก็ทราบว่าร้านค้านับสิบร้านต่างพากันเลี้ยงฉลองดีใจที่แผ่นดินชะอำสูงขึ้นในส่วนของสิบตำรวจตรีวันชนะนั้นเมื่อตกเป็นผู้ต้องหาก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายถ้าผิดก็ต้องลงโทษแต่ถึงแม้จะเป็นผู้กระทำผิดเขากลายเป็นวีรบุรุษในหัวใจของคนชะอำทั้งนี้จากการเปิดเผยของแหล่งข่าวรายหนึ่งทราบว่าขณะเกิดเหตุในช่วงที่นายปานและพรรคพวกกำลังแทงสนุกกันอยู่นั้นสิบตำรวจตรีวันชนะได้เดินเข้ามานั่งดู แต่นายปานได้แสดงอาการยียวนพูดจาถากถางดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นตำรวจของสิบตำรวจตรีวันชนะจนหลายคนในห้องนั้นพากันรำคาญเดินหนีออกมาจึงคิดว่าอาจเป็นสาเหตุทำให้สิบตำรวจตรีวันชนะบันดาลโทสะกระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาหลังเกิดเหตุนายบุญเหลือหรือเหนือหงทองน้องชายของนายดำริผู้ตายได้นำปืนลูกซองยาวไปยืนขู่ที่หน้าคลาสสิกสนุกเกอร์ที่เกิดเหตุประกาศฆ่าล้างโคตรอย่างไรก็ต้องขอแรงตำรวจสภ.อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีจับตาดูเป็นพิเศษชาวบ้านหวั่นเหตุการณ์บานปลายเกิดเป็นคนให้ทำความดีตายไปจะได้มีคนสรรเสริญ